มาโยนให้เราเราเร็วโอ้ยอย่าพุ่งแก๊งเนี่ยไปหรอกแกกี่แตกมา
เอออีอีแต่เดี๋ยว พูดเสียงไปบางเดี๋ยว
อะไรบางแม่ไปไก่ดังแกเมียหรอวะ
ว่าโยโยในการพุ่งเลยเดี๋ยวโอ้พุ่งแก๊งนี่
ให้อะไรให้อะไรเสื่อมนะ
อ่า
ก็ก่อตั้ง
จับแล้วก็เดินจากฝั่งนู้น ตรงมันอยู่ตรงนู้นจุดข้ามกาลเวลาเราก็เดินจากฝั่งนู้น
เอาไปปั่นต่อไปปั่นต่อ
ตอนนี้เราอยู่ที่เขตข้ามกาลเวลา นะครับ Time Travel Zone นะครับ Time Travel Zone ซึ่งตรงนี้ก็ถือว่าเป็นจุดไฮไลท์จุดหนึ่งของอุทยานแห่งชาติ หมู่เกาะเซกานะครับ
สาวๆสามารถเข้าไป
ก่อนหน้านี้ ได้คุยกันเรื่องเกี่ยวกับการปั่นจักรยานออกกำลังกายนะครับ แล้วทีนี้เราเมื่อปั่นจักรยานแล้วนี่ ทุกคนสามารถปั่นได้นะครับแต่วิธีการในการปั่น ระยะเวลาในการปั่นก็มีส่วนสำคัญ ในการทำให้สุขภาพเราดีขึ้นนะฮะไม่ใช่ว่าปั่นทุกคนแล้วสุขภาพจะดีขึ้นตลอดเสมอไป
ต้องอะไรเดี๋ยวไหม
ทีนี้ มันก็มีองค์ประกอบอื่นนะที่ช่วยเราในเรื่องของสุขภาพด้วยนะฮะ นอกเหนือจากปั่นจักรยานแล้วเนี่ยมันจะต้องมีการออกกำลังกายในรูปแบบอื่นด้วย นะครับเพื่อให้ร่างกายของเราเนี่ยเกิดความสมดุลนะเพราะถ้าปั่นจักรยานอย่างเดียวมันจะได้เฉพาะช่วงขา นะแต่ช่วงบนนี่เราไม่ได้เลยนะครับรวมถึงอาหารการกินอะไรต่างๆนะครับช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงที่ให้คุณหมอนุ้ยเนี่ยได้แนะนำพวกเราเรื่องของการออกกำลังกายในรูปแบบอื่นๆ และก็พร้อมอาหารการกินนะครับที่มีความจำเป็นกับพวกเรานะฮะเชิญครับ
ค่ะด้วยปัญหาส่วนมากที่ได้เจอนะคะว่านักปั่น จะลืมในเรื่องของการดูแลอาหารในเรื่องการโปรตีนค่ะเรื่อง โปรตีน จะไปเน้นพวกแป้งน้ำตาลเน้นอาหารหวานซะมากซึ่งมันจะทำให้ เซลล์ในร่างกายพวกกล้ามเนื้อมัดไม่สร้างแล้วไปทำลายกล้ามเนื้อมัดเก่า แล้วมันก็ทำให้เกิดการ ทำให้ร่างกายแบบยังไง
มันไม่ fit and firm
ใช่ค่ะในการมีกล้ามเนื้อมัดที่มันจะแน่นขึ้นอะไรเนี่ยค่ะ แต่จริงๆกีฬาแต่ละอย่างมันก็จะได้กล้ามเนื้อคนละส่วนในเรื่องระบบหัวใจปอดอะไรเงี้ยเหมือนอย่างปั่นเนี่ยจะได้ในเรื่องของระบบการ cardio แต่ถ้าในพวก weight training หรือ bodyweight ซึ่งน้อยมากที่นักปั่นจะไปในแนวนี้เขาจะไม่ทำกันเลยเพราะเขามามองว่าเรื่องเรื่องเรื่องการปั่นปั่นมันดีตรงที่ว่าเราได้เที่ยวใช้ใช้เวลานาน เอ่อได้ได้ relax แต่ถ้าคนที่ต้องการดูแลสุขภาพจริงๆจากระบบข้างในที่จะออกมาก็คือว่า ในการ bodyweight weight training หรือการวิ่งซึ่งซึ่งแต่ในการวิ่งนี่ต้องขอยกเว้นให้ก่อนเพราะในกรณีด้วยวัย ต้องดูด้วย แต่ถ้าต้องการสลายไขมันจริงๆอ่ะเน้นการเดินเร็วค่ะ จะช่วยได้มาก เดินให้เร็ว เพราะมันจะไป burn ไขมันเก่าได้ดีกว่าปั่นแน่นอนค่ะ บวกกับเราควบคู่กับการ คุมอาหาร การนอนก็สำคัญด้วยค่ะ การนอนหลับที่สนิทบางคนบอกอุ้ยฉันเข้านอนตั้งแต่สามทุ่มแต่ถามจริงๆว่าถ้าคุณหลับสนิทจริงๆอ่ะชั่วโมงนึงได้ไหม ในเรื่องของ growth hormone ที่มันจะหลั่งออกมา แล้วรองลงมาก็คือเรื่องน้ำค่ะภาวะร่างกายน้ำไม่เพียงพอตรงนี้ค่ะสำคัญมาก เพราะบางคนปั่นจนคอแห้งแล้วอ่ะจริงๆมันจะมี step ว่าปั่นไปกี่กิโลถึงคุณจะต้องจิบน้ำเรื่อยๆ แล้วในการกินน้ำบางคนกินผิดวิธี ซดเลยค่ะ อันนั้นผิดซึ่งมันจะทำให้ระบบร่างกายพังได้ไตจะทำงานหนัก หรือพอนานๆไปอาการบวมน้ำ เพราะร่างกายขับน้ำออกไม่หมด มันก็จะเกิดภาวะบวมน้ำ จริงๆแล้วในการกินน้ำของของแต่ละคนอ่ะมันสเปคไว้ไม่ต่ำกว่าสองลิตรต่อวันอ่ะมันจะดีที่สุดเพราะมันจะไปช่วยล้างไขมันส่วนเกินในร่างกาย ไขมันในเลือดช่วยได้น้ำนี่ช่วยได้เยอะนะคะแต่พวกเราจะมองข้ามจะไปเน้นพวกอาหารเสริมไปหายาไปหาสมุนไพรเพื่อที่จะมาล้างไขมันในเลือดแต่จริงๆแล้วว่าธรรมชาติบำบัดจากรอบตัวเราในสิ่งที่เราใช้อยู่ทุกวันที่เราเห็นอยู่เนี่ยเรามองข้ามด้วยค่านิยมตามแฟชั่นตามเฟซอะไรที่ลงกันอย่างเงี้ยค่ะเลยเป็นความเชื่อ แต่จริงๆแล้วอ่ะ เราต้องสมควรจะใช้ชีวิต เหมือนกับธรรมชาติพระอาทิตย์มีขึ้นมีลงแต่เราอ่ะไปสวนระบบนิเวศของร่างกายเราหมด นอนเราดันไปเที่ยวเวลาเวลาเที่ยวเราดันไปนอน หรือเวลากินเราดันไม่กินมันก็เลยทำให้ระบบเผาผลาญร่างกายเราพัง มันก็ส่งผลให้ออกมาในเรื่องโยโย่ของหน้าท้อง ทำไมยิ่งปั่นยิ่งเพลียทำไมนักปั่นหัวใจล้มเหลวที่นอนเสียชีวิตกันข้างถนนอะไรอย่างเงี้ยตรงเนี้ยคือมันมาจากภาวะระบบภายในล้วนๆเลยค่ะ
เสียงจากข้างบน อืม อืม อืม
แต่แต่พวกเราจะลืมเพราะเพราะพวกเรารู้อย่างเดียวว่าถ้าปั่นฉันต้องไปถึงเป้าหมายแต่ลืมว่าระหว่างในการเดินทางของชีวิตอ่ะ เราใช้มันยังไง เราใช้อย่างเดียวเราไม่ซ่อม เราเราไม่เสริมเพราะรุ่นเราเนี่ยมันมันไม่ใช่วัยสร้างเสริมมันวัยเอ่อทรุดโทรมแล้วก็ซ่อมแซมอะค่ะคือมันจะเป็นอย่างนั้นจริงๆ ที่ที่หลายๆคนมองข้ามกันไป
ก็มีตัวหนึ่งโปรตีนนั้นโปรตีนกับไข่
เออ
โปรตีน
อะไรนี่นี่มันมัน
โปรตีนจะหาได้ในอาหารธรรมชาติจากไข่แต่ไข่หลายๆคนจะสงสัยว่าเฮ้ยฉันเป็นไขมันกินแล้วเดี๋ยว ไขมันจะขึ้นจริงๆแล้วไขมันที่มีคอเลสเตอรอลที่อยู่ในไข่อ่ะมันจะเป็นคอเลสเตอรอลมันมีตัวดีกับตัวไม่ดีในความเข้าใจผิดแต่อย่าลืมว่าตราบใดที่เรายังปั่นอยู่การกินเข้าไปปุ๊บมันจะต้องเข้าไปแต่บางคนก็กินยาหมออยู่ตรงนั้นอ่ะมันก็ช่วยไปลบล้างตรงนั้นได้สองจากไก่ไก่ก็มีปัญหาอีกด้วยวัยเราบางคนเป็นเกาต์
คอเลสเตอรอล
หมอห้ามอะไรอย่างนี้ใช่ไหม จากถั่วห้าสี ถั่วเนี่ยจะเป็นตัวสร้างได้ดี เพราะในถั่วห้าสีมันจะมีปอด ไต ม้าม ตับ และหัวใจ จริงๆแล้วสมควรใช้อาหารเป็นยา เราใช้ธรรมชาติบำบัด เป็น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 อะไรที่นักปั่นมองข้ามจะไปซื้อเวกัน เอาตามค่านิยมค่ะ ซื้อเว พอกินเว ไปใช้งาน มันไม่ balance กันกับสิ่งที่รับหรือสิ่งที่เราจ่ายออกไปจากร่างกายของเราอ่ะ มันมีหลาย ๆ อย่างที่ว่าสมดุลของเรามันไม่โอเคทำให้ธาตุเราแปรปรวน อันดับแรกมันมาจากเรื่องวัยอยู่อยู่แล้วค่ะ แต่การดูแลเสริมที่ผิดผิดวิธี ไม่เพียงพอ ตรงนี้ค่ะ และที่สำคัญเอาหลัก ๆ นะคะ ขอสรุปง่าย ๆ ว่าหนึ่งเรื่องอาหาร สองการนอนพักผ่อนที่เพียงพอ ไม่ใช่นอนนานนะคะ ไม่ใช่นอนน้อย ถามตัวเองว่าฉันมีหลับสนิทบ้างไหมในแต่ละคืน เพราะจะเจอปัญหาตื่นกลางดึกบ่อยด้วยวัย แล้วก็สามน้ำค่ะ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ในร่างกายคือน้ำ
สามอย่างนี้คือสำคัญ
น้ำสำคัญมากค่ะเนี่ยคืออยากจะฝากไว้ตรงนี้ เพราะว่าเป็นอะไรหลักๆ มันจะทำให้ร่างกายเราอะปรับสมดุลธาตุได้ค่ะ
ครับ
ครับผม
โอเคค่ะ
เดี๋ยวสุดท้ายนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวตอนสุดท้ายของเรานะจะเป็นเกี่ยวกับของผู้ชาย ปั่นยังไงให้ไม่มีหน้าท้องนี่นะปั่นยังไงให้ไม่มีหน้าท้องนะครับ เดี๋ยวพบกันตอนสุดท้ายครับผม
ครับครับที่ท่าเรือนะครับท่าเรือปากปลาอีกชุดหนึ่งนะครับครับครับสวัสดีครับ การเวลานะครับ วันนี้พาหมอนุ้ยจากสงขลามานะครับ
เดี๋ยวสุดท้ายเดี๋ยวจะให้คุณ